อ่าทุกคนเจอวัยรุ่นวัยรุ่นมหาไซมาไซ
ลาด
ฮะ
ลาด
ไปหยังยมราช
ศิลา
ฮะ
ศิลาง
ซื้ออย่างก็
ศิลาง
ลางคือจังได
เดือน
สบายดีดู เออเอออันไหนลางลางลางอย่างอันไหน
ลางน้อยยังรถเขา
ฮะ แม็กรถ รถแต่ง ผมนึกว่าพากันไปเล่นน้ำ
เล่นมาแล้ว
เล่นอยู่ไส ฮะ
<laughs>
มันมีบอลเล่น
วันพุธไปกันคุณน้ำคุณน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำอยู่ใสน้ำอยู่ใส
เดี๋ยวเล่นคุณน้ำคำดิบบางทีก็ไปบ้าน
คูน้ำคำลิดคำลิบ
คำดิบคำดิบ
อ๋อน้ำคำลิบที่มันขึ้นเขาไปฮะเหรอ
เลย
ทางนี้เด้สาอันบ้าน บ้านเตอหนาห้วยน้ำใสเด้ วังน้ำใสฮะวังน้ำเย็นเหรอไม่ใช่เหรอ อยู่บ้านผาด่างเออบ้านบ้านด่างฮะนะทางเข้าบ้านด่างเลย อันนั้นไปเด้
ว่างใส่
โอเคได้ไปเหรอ
บ้านถ้ำ
เออ ก่อนที่สิไปฮอดบ้านด่างฮะ เออเจอวัยรุ่นมหาไซทุกคน ไปซื้อนี่ไปฮอดยมราชผู้ ปาด
อีกจะไหนก็อันบัวลพาเลย
สิฮอดบัวลพาผู้ ฮะ เอาไปยมราชนี่มันฮอดบัวลพาพุ่นเหรอ
เกือบเกือบ
ฮะบัวลพาไปทางไหนบัวลพา มันคือว่าสิไปฮอดบัวลพาจังได
ไปเลยฮอด
มันคือไปคนละทาง
นั่นแหละ
อันนี้ยมราชบัวลพาไปทางพุ่น <laughs> มันเคยไปอีหลีเหรอเนี่ย <laughs> วัยรุ่นอะไรไปไปแต่งรถคันไหนรถคันนี้ อ๋อ แต่งรถคันนี้อ๋อ อ๋อ ขนาดล้อใหญ่ยังได้ป้าเอาล้อน้อย
เอ้ยคัน
<laughs> เออ
อยากแปรอยู่
ไปไป เออนี่วัยรุ่นบ่ได้ไปโดดน้ำบรรณกอกแต่แต่กี้น้องไปโดดน้ำบรรณกอกเขาทุกคน เมื่อนี่เจอระหว่างทางไอ้เพิ่งมาได้นี่ ไอ้พักอยู่นี่ไอ้สิไปยมราชคือกัน ไป นี่พักอยู่สายภูเขียวนี่ สิไปยมราชสิไปบ้านนาฮีพูหูจักกับบ้านนาฮีฮะ เออไปขับรถดีๆนะ โอ้ยล้อใหญ่ก็ยังหัวมันจะไปใส่ล้อน้อยได้เดี๋ยวนี้ วัยรุ่นมหาใจทุกคนเจอกันข้างทางเอิญมาเอิญมาสัมภาษณ์เลยนะ แรกๆเลยที่เฮามาที่ผมมาคนเดียวแล้วเจอเด็กน้อยนี่ไปโดดน้ำชวนผมไปโดดน้ำชวนผมเข้าโรงเรียนเด็กน้อยนี่นะ เออโอเคเราคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเจอสวนทางพอดี วัยรุ่นมหาไซทุกคนไปแล้วดีครับ